เผยชัดๆ การ์ดแต่งงาน นางร้ายตัวท็อป กับแฟนหนุ่มไฮโซ ปักหมุดวิวาห์วันนี้ นับถอยหลังเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วสำหรับคู่รักคนดัง แอริน ยุกตะทัต จูงมือไฮโซหนุ่ม เบญจ เบญจรงคกุล เข้าพิธีมงคลสมรสในวันที่ สอง ธันวาคม หกห้า ที่โรงแรมโฟร์ซีซั่น กรุงเทพ แอท เจ้าพระยาริเวอร์ ซึ่งว่าที่เจ้าสาวแอรินก็ได้โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งสุดคูลให้แฟนๆได้เห็นกัน ซึ่งมีเพื่อนคนบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความยินดี เช่น เชียร์ ฑิฆัมพร เข้ามาคอมเมนต์ว่า ปามาอีก รวมทั้งตั๊กบงกชร่วมโพสต์ภาพการ์ดแต่งงานแสดงความยินดีด้วย